ดาวร้ายวัยรุ่น แรงเงินเก้าเหรียญ หลานชายโชเล่เก้าเหรียญแพรเงินรับบทเป็นดาวร้าย
สวัสดีครับขอเสียงหน่อยเร็ว ฮัลโหลไอ้หนุ่มผมยาวระกาบเท้าคุณยายระออกมาโชว์และสไตล์กวนตีน เออเออเออ เออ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 เฮียเอาเฮียเฮียเฮียบ้านมึงหน้าตาจะลอยกูเหรอ ไอ้หนุ่มผมยาวและกราบเท้าคุณยายและออกมาโชว์และสไตล์กวนตีน และเปรียบเหมือนสิงหะและดาวร้ายเมืองลิงเป็นนักแสดงเดินดินก้อนดนให้เรามายืนยะโสเฮ้ยว่าโชแสงและจำชื่อแพงเงินกันนี้ได้ ให้ลุยมาทุกแหล่งและผมแพงเงินดาวร้ายและคอยดูมันเศร้ากวนซน ให้แล้วหันมาร้องและเข้าท้องเรื่องแล้วหันมาร้องและเข้าท้องเรื่องปะจะได้และไม่เปลืองเวลา ถ้าเราไม่ซึมไม่เสื่องรอเข้าในเมืองไม่นาแล้วก็ไม่มีปัญหากันสักคน เป็นคนหัวดื้อและชื่อสิงหเดชและดังไปและทุกเขตนครและบอกไม่มีใครกล้าเฮ้ยมาต่อกรและโหดร้ายกะลอนเหลือล้น ถ้าเราต้องโกงให้ชัวร์แล้วผมเอาชั่วมาใช้เอ๊ะต้องโกงให้ชัวร์แล้วผมเอาชั่วมาใช้พอผมนี่เป็นชายชอบชน พบกับดาวร้ายแพรเงินเก้าเหรียญครับท่าน
อีกสักครู่พบกับดาวตลกหนึ่งเดียวเขียวไข่กา ดาวตลกปลาทอง
เลยมีนามว่าสิงหเดช เป็นทหารของพระองค์บรมราชาพ่อจ้าแม่จ้า เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งนามว่าองค์หญิงดมนาวันนี้เป็นยังไงก็ตามจะไปหาองค์หญิงดมนาในตำหนักเพื่อขอความรักให้ได้ ถ้าเราไม่มัวช้าเฮลาละลังแล้วพอร้องจบปังผมจะไป และขอกราบผู้ชมเอ๊ะทั้งหญิงทั้งชายและฟังผมเอ่ยใครกันสักคน และทุกคนว่าเจ๋งว่าผมนี่เก่งเสียจริงเฮ้ยทุกคนว่าเจ๋งว่าผมนี่เก่งเสียจริงเพราะผมอยากเป็นคิงเหนือคน
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก และช่วงความบันเทิงต่อจากนี้ไป พบและสัมผัสกับ หลานชายโชเล่เก้าเหรียญ พระเอกปริญญาตรี ตอนนี้เป็นครูสอนอยู่ที่ โรงเรียนเทศบาลสามวัดคลองไทรบัวแสดงละครเรื่องโคกอีเลิงหันษาขอเสียงปรบมือกับพระเอก คนใหม่ชัยมงคลด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกผู้นำทีมงานด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกคนใหม่ชัยมงคล
ยังตามกูออกไปอีกนะ
แสดงเรื่องโคกอีเลิงหันษาสารอยู่หัวใจแหววหลานชายโชเล่เก้าเหรียญพระเอกคนใหม่ชัยมงคล ดาวตลก ปลาทอง
ลำสวย ทีแรกทีแรกผมเป็นพระเอกเพื่อคนที่ได้ลำอย่างนี้ท่านผู้ชมครับชุดนี้ซื้อมาสี่หมื่นห้าพร้อมขนนกพุ่มนี้มึงรู้ไหมราคาเท่าไหร่
พร้อมด้วยดาวตลกเกตแก้วนะฮะ
ขนนกพุ่มนี้ราคาสองหมื่นห้า
โอ้ ไม่เหมือนไปอะไรวนกูเลย ที่ผายไปเล่นที่ไหน ขนไปขายทุกวัดเลย เอาไปทำขนนกเนี่ย
แล้วมึงดู ถุงเท้า ซื้อจากโลตัสลพบุรี คู่นี้สามร้อยห้าสิบไม่เหมือนของเราธรรมดา ส่วนกางเกงในสามตัวสิบซื้อคอนถมทั่วไปท่านผู้ชม ลำสวย ที่แรกท่านลำยังไงกูว่าลำกวาดแม่ยกหมดแล้ว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจรับรางวัลด้วยนะพระเอกคนใหม่ชัยมงคล
ขอบคุณมากครับ
ดาวตลกเกตแก้วดาวตลกปลาทอง
รายหาเราจะทำบุญคืนเจ้าภาพดีมั้งเนี่ย แน่มึงจำไว้นะ เล่นมึงอย่าเป็นพระเอก
ทำไมล่ะ
ต้องเล่นเป็นตัวตลก ไปไหนก็ไว
วันนี้เจมาเดี๋ยวเจมาให้รางวัล
แต่ชอบใจอรวนร้อง พอร้องเสร็จเล่นเสร็จบอกเลิกกันเถอะ
เลิกหาแล้วเพิ่งเล่น
เหรอ
ออกใหม่ๆยังเห้าเลยเลยกูเนี่ย
แหม
ขอกราบขอบพระคุณเจ๊หญิงนะอุตส่าห์เดินทางมาดูผม เจ๊พิทวาด อยากเห็นแบงค์แดงทั้งใบ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
พระเอกคนก็ อยู่กับโชเล่สังกัด ลิเก เก้าเหรียญ
มึงกินเก้าเหรียญถึงได้ลำสวยเนี่ย
มันดองยาไว้
มึงติดโชเล่กินเก้าเหรียญเข้าไปถึงได้ลำสวยอย่างนี้
หากินที่ไหนล่ะ รุ่นโชเล่เขาฉีดเข้าเส้นเลือดเอา
มึงดูโชเล่สิ
ทำไม
อยู่ก็เนตพันธุรักกินเก้าเหรียญก็ไปลงพุงอย่างนั้น
พระเอกคนก็ อยู่กับโชเล่ สังกัด ลิเก เก้าเหรียญ
เออ
แม่ยาตำหนิ สิวติเตียน ต่างดอกไม้ ถูกเทียนครับท่าน งานนี้เป็นงาน กระตันอยู่ต่อ ท่านผู้ ร่วงรับ พ่อมนุษย์ จากไกล ไม่ได้กับ อะไร สำหรับ ลูกหลาน ขอพระรานิสงส์ แล้วกุศล จงส่งผล ให้เจ้าภาพตอนที่มารับ ฟังร้อง ให้เงิน ให้ทองเต็มบ้าน ลิเกรวมดาวสาวหนุ่ม โชเล่รวมดาวสาวหนุ่ม เรามาร่วมกลุ่มช่วยกัน
งานหาช่วงนี้ไม่ค่อยมีแบบตุ๊ตู่ว่าแหละ
ช่วงเนี้ย หน้าฝนเข้าภาษาด้วยเนาะ ลิเกมันจะโยงนี่แหละ
ทีแรกกูก็จะไม่มาหรอกไม่รู้
ไม่ล่ะ
ได้ข่าวจากสายน้อยกับชาญชัยบัญชา
ว่าไง
ว่าพ่อ
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก หาได้ยากนะศิลปินที่จะมาร่วมใจ
ไอ้ฮะ
ร่วมทำการแสดงเพื่อไปเกียรติให้กับทางคณะเจ้าภาพนะ
นักกจะอดซะแล้วเราเนี่ย
อ้าวไม่อดแล้วกู
เอา
พี่สาวช้ำสอง
อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับเออนี่
พี่สองคนจะไปหรือเปล่า
อ้าวมึงไปไหนกูก็ไปก็มึงนี่แหละอาศัยเกาะมึงกิน
เอาอย่างนี้เราอยู่วัดกันสามคนนะมานานเนแล้ว
เออ
เกรงใจพี่น้องชาวบ้านเขาบ้างเขาว่าเราอับอายขายขี้หน้าเขา
อายังไง
อ้าวตอนแรกเราเป็นเด็กวัดเดินบิณฑบาตที่วินโตให้พระอยู่ เขาเรียกว่าดอเด็กดอเด็กเด็กวัด ตอนนี้เราเดินไปเดินมาเนี่ยมันไม่ใช่เด็กวัดแล้วนะเฮ้ย พอเห็นคนปากทางวัดนี่เรียกว่าดอผู้ใหญ่วัดแล้วนะเฮ้ย มึงเป็นที่อะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวลิเกยังไม่หมดนะเนี่ย
ไหน
ทำไม
วันนี้สี่ห้าโจ๊กเลย
อ๋อ
ไอ้ไอ้เขียวไข่บวมยังไม่ได้ออก
ไข่กาที่ผายเรียกไข่บวม
ไข่อะไรนะ
ไข่กาไข่กา
ไข่กา
เออ
ไม่รู้อีตอนนั้นกูเคยเห็นมันไข่มันบวมมาข้างกูเรียกเขียวไข่บวม
โอ้ไอ้นั้นมันเป็นฝีมะม่วง
เหรอโอ้ชิบหายตะกะเหลือเกินมันเนาะ
เออ
นี่ก่อนที่เราจะไปฉันเองยังมีคนรักอีกหนึ่งคนชื่อว่ายมนา
นั่น
จะต้องไปลายมนาก่อน
อะไร
แน่
เหมือน
คนเดียวก็มึงเลย
เหมือนมึงก็กูคิดไหม
แน่
ยังไงมันต้องไปหาไฟมัน
ใช่แล้วเราลงทุนไว้เยอะแล้วนี่
อ่า
ถ้าสองคนจะไปด้วย
ไปด้วยสิ
ทำไม
ฉันอยากจะรู้ว่าสองคนสมองและดีขนาดไหน
อ่าสมอง
โอ้ คนอย่างกูเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าท้าทายอย่างงี้กูเรียนปหกตกปหนึ่งนะเว้ย
อ้าว
สี่ปีเต็มๆกูเรียนปหนึ่งมาเนี่ย
แล้วเป็นยังไง
เออ
โอ้โหก็อยู่แต่ปหนึ่งกูอยู่ถาวรเลย
แล้วเราเราเรียนที่ไหนมา
ใช่กูอะ กูไม่อยากจะคุยกูเรียนชั้นสูงนะ
ชั้นอะไร
เรียนชั้นบน
เดี๋ยวตอบ
ชั้นล่างมันน้ำท่วม
โอ้ไอ้ไอ้ในพูดชั้นบนกูกูสะดุ้งเยือกเลย
ทำไม
เมื่อสี่ห้าวันเขานำเที่ยวไปกรุงเทพ
ไม่
กูก็ว่าจะไปด้วยหรอก
เออ
จิบหายจะไปยังไงได้เล่า
ไงเล่า
รถเมล์ให้กูไปขึ้นทางบนกูก็ขึ้นทางบนเลยพี่ทีนี้
แล้วยังไง
พอขึ้นไปขึ้นมากูก็เดินลงแม่งกูไม่ไปหรอก
โอ้ไม่ล่ะ
จะจะไปให้ตายไงเลยบ้าคนขับมันมีที่ไหนแล้วทางบนนะ
โอ้โห
ไปเถอะ
ให้กูให้กูสองคนร้องให้
เราเป็นนายเดินนำหน้า ให้เราเป็นนายเดินนำหน้า
ส่วนเราเป็นขี้ข้าขี่แท็กซี่
โอ้โหไปแท็กซี่เลยนะเนี่ย
คนขี้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่กระจอกเลยนะ
แท็กซี่สกุล
คำพาทันว่า นานาจิตตัง
ฮะ
คำพาทันว่านานาจิตตัง
มันมีตั้งหลายอย่างไม่เหมือนกันหรอกฮี คนจันทร์คนจันทร์
ฉันชอบแทงมา ฉันชอบแทงมา
ฉันชอบเพลงมวย
ฉันชอบแทงหวย
และฉันชอบเพลง แทงเฮียอะไรเนี่ย มึงจะให้กูแทงอะไรถ้าแทงก็ไอ้โดนขยันแทง
อะไรล่ะ โอ้
เอาใหม่
ฉันชอบแทงมา
ฉันชอบแทง
แทงมา
ฉันชอบแทงมวย
ฉันชอบแทงหวย
ฉันชอบแทงลอตเตอรี่ เดี๋ยวปี้จนได้แล้วกูอะ มึงเอาเลยมึงเอาสองคนเลย
สามคนเร็วริ่งเออเออเออ
ไม่มีเหรอ ไหนเรา
เออ
ไปเที่ย ลพบุรี ไปตลาดนี่มาเหอะ
ไหนก็ได้ตังค์แล้วลำสวยๆหน่อยเออขี้ข้าอย่างเราก็ลำตามตูดได้ แต่ถ้าเป็นลูกกูนะกูหยิกตายเลยเถอะ
โอ้ เดี๋ยวกูลำเดี๋ยวกูลำตาม
ไอ้ห่าติดแบงก็เต็มคอหมดเออลำดิมึงลำดิ บรรดามิตรที่รักแฟนที่เคารพ ท่านผู้ชมเคยเห็นไส้เดือนคุกที่เข้าไหมฮะ นี่ลำเลย แหมไป
พระเอกคนใหม่ชัยมงคลและศิลปินในทีมงาน